บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่13เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง เสียงร้องทุกข์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่118ข้อที่1ถึงข้อที่9นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่118ข้อที่1ถึงข้อที่9ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้อิสราเอลกล่าวเถิดว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้พงศ์พันธุ์อาโรนกล่าวเถิดว่า ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้ากล่าวเถิดว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระเจ้า จากที่คับแค้นใจของข้าพเจ้า พระเจ้าทรงตอบข้าพเจ้าและประทานความโล่งใจแก่ข้าพเจ้า มีพระเจ้าอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่กลัว มนุษย์จะทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้เล่า พระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า เป็นผู้ทรงช่วยข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามองเห็นคนที่เกลียดข้าพเจ้าแพ้ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในมนุษย์ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในเจ้านาย คุณผู้ฟังครับ พระธรรมสดุดีบทที่118เป็นหนึ่งใน6ของบทเพลงสดุดีที่เรียกว่า ฮาเลนของชาวอียิปต์นะครับแล้วก็ถูกใช้ในการฉลองเทศกาลปัสกา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวยิว ระลึกถึงการที่พระเจ้าทรงปลดปล่อยพวกเขาจากการเป็นทาสในอียิปต์นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่118เป็นสดุดีบทสุดท้ายในกลุ่มนี้ และใช้เพื่อปิดท้ายมื้ออาหารในพิธีปัสกา คุณผู้ฟังครับบทเพลงสดุดีแห่งการขอบพระคุณบทนี้เป็นการยกย่องเฮเซดของพระเจ้า ซึ่งเป็นถ้อยคำภาษาฮิบรูที่มีความสำคัญซึ่งมีความหมายว่า ความรักที่ภักดี สัตย์ซื่อและมั่นคง และในบางฉบับอาจจะแปลว่าความรักนะครับสดุดีบทนี้เริ่มต้นและสิ้นสุดลงด้วยการ เชื้อเชิญให้สรรเสริญพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับในพันธสัญญาใหม่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่พระเยซูจะทรงทนทุกข์และสิ้นพระชนม์ พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ทำให้พระธรรมสดุดีบทที่118ข้อ22เป็นความจริง ซึ่งปรากฏถ้อยคำในพระธรรมมัทธิวบท21ข้อ42ว่า ศิลาซึ่งช่างก่อได้ทอดทิ้งเสีย ยังได้เป็นศิลามุมเอกแล้วนะครับ การทรงเสียสละของพระองค์เป็นการสำแดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถึงความรักอันสัตย์ซื่อของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ เด็กหญิงชาวซีเรียวัย5 ขวบคนหนึ่งที่ชื่อจีนาน เธอติดอยู่ใต้กองเศษหินความสูง2 ชั้นของตึกที่ถล่มลงมา จากเหตุการณ์แผ่นดินไหว เธอร้องเรียกหน่วยกู้ภัยขณะที่คอยปกป้องน้องชายตัวน้อยของเธอจากเศษหินที่อยู่รอบข้าง เธอร้องด้วยใจที่แตกสลายว่า ช่วยหนูออกไปทีจะให้หนูทำอะไรก็ได้หนูจะยอมเป็นคนรับใช้คุณ คุณผู้ฟังครับ เราจะพบเสียงร้องทุกข์ในตลอดพระธรรมสดุดี ซึ่งปรากฏถ้อยคำดังนี้ว่าข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระเจ้าจากที่คับแค้นใจของข้าพเจ้า นะครับ แม้ว่าเราอาจจะไม่เคยรับรู้ถึงน้ำหนักของตึกที่ถล่มลงมาจากแผ่นดินไหว แต่เราทุกคนต่างก็รับรู้ได้ถึงความกลัวจนแทบหายใจไม่ออก จากคำวินิจฉัยทางการแพทย์ หรือจะเป็นความยากลำบากทางเศรษฐกิจ หรือความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตหรือว่าการสูญเสียความสัมพันธ์ คุณผู้ฟังครับ ในช่วงเวลาเหล่านั้น เราอาจจะต่อรองกับพระเจ้าเพื่อขอการช่วยกู้จากพระองค์ แต่พระเจ้าไม่จำเป็นต้องให้ใครมาโน้มน้าวพระองค์เพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าจะตอบเรา และในขณะที่สถานการณ์ของเราอาจจะยังไม่ดีขึ้นก็ตาม พระองค์จะทรงสถิตกับเราและอยู่ฝ่ายเรา เราไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆแม้กระทั่งความตายเราสามารถพูดเหมือนผู้เขียนพระธรรมสดุดีที่ว่า พระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าเป็นผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าข้าพเจ้ามองเห็นคนที่เกลียดข้าพเจ้าแพ้ คุณผู้ฟังครับ เราไม่ได้รับคำสัญญาถึงการช่วยกู้ที่น่าทึ่งเช่นเดียวกับ จีนานและน้องชาย แต่เราสามารถที่จะวางใจในพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อผู้ทรงประทานความโล่งใจแก่ผู้เขียนพระธรรมสดุดีพระองค์ทรงทราบสถานการณ์ของเรา และพระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเราแม้แต่ในความตายก็ตาม และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์ว่าทรงสัตย์ซื่ออย่างไรเมื่อคุณตกทุกข์ได้ยาก และ คุณจะรับรู้ถึงการทรงสถิตของพระองค์ในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้อย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ร้องเรียกหาพระองค์เพราะรู้ว่า ทรงได้ยินข้าพระองค์เสมอ ขอบพระคุณพระองค์ในความสัตย์ซื่อและความรักของพระองค์ที่สัญญาว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อคือพระบิดาเจ้า ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเหมือนเงาชาวคำพันปวง ความรักเมตตา ของพระองค์ไม่ทรงแปรปรวน ทวนทุกสมัยสืบไปเป็นนิจนิรันดร์ ฤดูเวลา ไม่ว่าฤดูหนาวหรือร้อน ดาราตะวัน จันทรเพอมอนปักษาคณะปา ไม้ใหญ่น้อยรวมกันสำแดงว่า พระองค์ทรงซื่อสัตย์ และทรงรักเมตตา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีไม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระเจ้าทรงยก โทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิตอยู่ไกลทรงช่วยแนะนำ คำชูกำลังให้ข้าวันนี้วันข้างหน้า ทรงอวยพระพรมากเหลือที่จะนับได้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีไม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีไม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระ องค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้า พระองค์